อันนี้ดวงเมืองนะ อายุ243 ปี ปีนี้ตกโลกาวินาศนะ บริวารตกโลกาวินาศ ปีนี้อายุ243 ปีนะ บุตรหลานบริวารเรื่องดวงเมืองนะ เพ่นหนีหมด ตกมรณะ นาวังเพ่นหนีหมด ปีนี้ฐานพระจันทร์นะ ฐานพระจันทร์หมายถึง15จันทร์นี่หมายถึงน้ำนะ สวยของสวยของงามชนหินะนะ พันธะญาติทรัพย์ครอบครัวชนหินะนะ ระยะนี้นะ มีปัญหาเรื่องน้ำที่อยู่ที่อาศัย ปุตตะ ฐานพระจันทร์ชนมรณะชนนาวังการโยกย้ายการเดินทางตกมรณะนะปีนี้ดูเมือง ปีหน้าถึงจะดีนะตกราชาโชค ปีนี้เลขทำงานพระพุทธเนี่ยการติดต่อการเจรจาผู้หลักผู้ใหญ่ เลข4ชนสหัสสะการติดต่อการเดินทางสู่ภาคเกียรติยศชื่อเสียงของ ผู้หลักผู้ใหญ่เลข4นี้ชนอิริมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย